꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเค ภายในวันนี้ผมจะมาทำ quest ปลดล็อกประตูโจรสลัดที่เราจะต้องใช้ในการซื้อของกับซื้อถังออกซิเจนในการที่จะไปจุด End Game นะ ซึ่งก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะ และถ้าหากใครไม่มีเวลาเล่นหรือขี้เกียจฟาร์มผมขอแนะนำร้าน DdeedShop มีบริการรับฟาร์มและรหัสไก่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืน Grow a Garden Steal a Brainrot แล้วก็ The Force และอื่นๆอีกมากมาย แถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องนึงที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น สาม เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย โอเค อย่างแรกเลยเราอยู่ที่เกาะใหม่ใช่ไหมเอ้ย ไม่ใช่ดิ อย่างแรกเลยเราอยู่ที่เกาะเดิมเลยที่คาเคนอยู่ เราก็ทำการมาอยู่ตรงจุด teleport กับจุดอ่า storage ใช่ไหม แล้วเราก็ทำการตรงไปตรงนี้ได้เลยนี่ ตรงนี้เลย ตรงไปเลย ผมแนะนำนะ ก็คุณจะมีเลเวลที่ดีแล้วก็ของสวมใส่หรือว่าถังแก๊สที่ดีหน่อยเพื่อให้ดำน้ำได้ลึกนั่นเอง ก็ทำการตรงไปได้เลย ตรงนี้ลงไปข้างล่าง ระวังฉลาม ระวังปลาปักเป้านะ เราอาจจะไม่ถึงเนี่ยระวังนะ โอเคเราก็เลี่ยงๆไว้ อยู่ตรงจุดนี้ อ่า พอเรามาถึงเรือโจรสลัดแล้วเราก็ทำการคุยกับคนนี้ได้เลยนี่ คนที่เป็น เอ็น พี ซี โจรสลัดอยู่ตรงเนี้ย ก็สามารถไปคุยได้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะไปคุยแล้วกัน โอเคเราก็ทำการคุยได้เลยนะ กดไปที่ quest เลย โป๊ะ มันก็จะให้ quest เรามา รู้สึกว่า quest แรกมันจะให้เราเลเวลสามสิบห้า แล้วก็เงิน หนึ่งหมื่น นะ เอาเงินมาให้มันนั่นเอง เหมือนเป็น quest ปล้นเลยนั่นเอง แม่งปล้นกูเลย หนึ่งหมื่น ไอห่าเอ๋ย โอเคทำการเช็คก่อนนะว่า quest มันมาไหม โอเค quest มาแล้ว complete แล้วเลเวลสามสิบห้า แล้วก็เงินอีก หนึ่งหมื่น ที่ต้องนำเอามาให้มันนะ เราก็ทำการคุยแล้วก็ give ให้มันเลย โอ้โห แม่งปล้นกันชัดๆเลย แล้วก็ทำการคุยกับมันอีกรอบนึง มันก็จะให้ quest มา เดี๋ยวดูหน่อยซิว่าจะเป็น quest อะไร อ่ะ อันนี้รับของก่อน แล้วก็คุยไป อีกทีนึง ดูดิ เออฉลาม โอ้โห แม่งนี่มันหมารอบกัดไอ้นี่มันฉลามรอบกัด โอเค อีกแล้วมันมาอีกแล้ว เอ้าไม่โดนว่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอคุยให้เสร็จก่อนแล้วกัน อ่า Ancient Sand เหรอ ทะเลทราย โอ้โห Ancient Shark กับ อ๋อ โอเค พอจะเข้าใจอยู่ อ่ะดู quest หน่อยสิ ก็คือมันจะให้เราไปที่ทะเลทราย เก็บกล่องก่อนปึ๊บ โอเคนะ อ๋อ ไปหาไอตัว Legendary แล้วก็ Big Mouth Fish อยู่ทะเลทราย แล้วก็อ๋อ Cave Fish โอเค แล้วก็ shark สิบตัว โอเค ส่วนมากก็จะอยู่ทะเลทรายอะนะ ขอสักหน่อยสักทีนะ มึงเฉียวไปเฉียวมาทำ quest ซะ นี่ไงมาอยู่ใน quest เลยได้แล้วหนึ่ง shark โอ้โห ให้ตายเถอะ โอเค เราก็มาอยู่ที่ทะเลทรายนะ ซึ่งไอ Ancient Shark ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็จะเป็น Big Mouth Fish ก็จะประมาณนี้เลยนี่ หน้าตาประมาณนี้ มันก็จะว่ายแหวกว่ายอยู่แถวนี้เลย ตัวสีเหลืองเราสังเกตได้ง่ายๆเลยนะ แล้วก็ทำการวนหาได้เลย แล้วก็ shark อยู่ตรงนู้นเลย แล้วก็มันจะมี Cave Fish ก็คือตัวนี้ นี่รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย น้องก็สามารถหาทำ quest ได้ ส่วนที่เหลือก็คือน่าจะรู้กันอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะทำการเอ่อตัดไปช่วงที่ผมทำ quest เสร็จเลยละกันนะ โอเค เราทำ quest เสร็จแล้วเราก็ทำการกลับไปหากัปตันได้เลยนะ มา โอเค quest ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยดูสิ ส่วนมากก็จะอยู่แถว อ่า Ancient Sand นะ ก็ทำการคุยไปเลย โอเค เรียบร้อย ได้ตังค์แล้วก็ได้ เอ่อ ออกซิเจน drop lucky อ๋อ แล้วก็จะมี quest ใหม่ให้เราอีกทีนึง quest อะไรรอบนี้ อือหือ โอ้ โอ้ ค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห quest ในรอบนี้มันก็จะให้เราไปที่ Spirit Root ก็ทำการจะ warp ไปหรือว่าจะขับเรือไปก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำการ warp แล้วกัน quest จะมี อ๋อ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ โห ผมรับมาเยอะด้วย โอ้ จะอ๋อ จะมีวาฬเนื้อวาฬสอง อาหารเนื้อวาฬมาสองอัน Eye Fish สาม Hammer Shark หก โอ้ แล้วก็ปลาดาบอีกสิบ โอ้โห หากลายพันธุ์ที่เป็น negative มาหก โอ้โห นีออนมาสาม แล้วก็จี อ๋อ ให้เราไปแคะ แคะหอย จีออสยี่สิบ โอเค แล้วก็หากล่องมาเจ็ดสิบ โอ้โห ลำบากอยู่นะเนี่ย โอเค มา อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะมาเปิดไข่ในนี้ก่อน จะได้ของรางวัล อ่ะ เราจะเอายี่สิบ ใช่ไหม อ๋อ อะไรก็ได้ใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องเป็น อ๋อ เป็นอะไรก็ได้ โอเค นั้นเอานี่แล้วกันยี่สิบ โอเค ยี่สิบ สองหมื่น เอ๊ะ เป็นเท่าไหร่อ่ะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ warp ไปตอนที่ใกล้จะเสร็จเลยแล้วกันนะ โอเค เราก็มาอยู่ข้างหลังของเกาะ ก็เจอปลาวาฬพอดีเลย ก็ทำการจัดมันเลยแล้วกัน เพราะว่าเรามี quest เหมือนกัน เห็นไหม เนื้อฉลาม เอ้ย เนื้อปลาวาฬ กด ปึ๊บ อ่า หนึ่ง สอง สาม โอเค ภารกิจครบแล้ว เอ้า น้ำหนักเต็ม ผมขอขายก่อนแล้วกัน น่าจะขายได้แพง น่าดูเลย โอ้โห เพราะหัวมันติดไอ้นี่ด้วย negative เอ้า โร rotate ไม่ใช่ negative โอเค ทำการขาย ก็ quest ก็เหลืออีกสักพักเลยอ่ะ ผมต้องหานีออน negative แล้วก็อ่าปลาดาบ โอเค เดี๋ยวทำการ warp แล้วกัน ผมลืมบอกไปสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Eye Fish มันหาได้จากไหนนะ ส่วนมากก็ไม่รู้กันเลย ก็มันจะอยู่ข้างในถ้ำตรงนี้เลย ก็ทำการตามผมมาเลยนะ ระวังพวกปลาดาบด้วย จุกหลบ โอ้โห ยังโดนอีกอะ aimbot ปะวะ ปลาพวกนี้แม่งอันตรายจริงๆ แล้วก็ลงมาข้างล่างตรงนี้เลย ถึงยัง โอเค ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะ แต่ก็ ว้าย ฉลาม ไอ้ห่า เกือบ โอเค ดูเหมือนจะไม่เกิดนะ ก็มันจะอยู่ในถ้ำนี้เลย Eye Fish ก็พยายาม research หามาตรงนี้ research หาได้ ซึ่งปลา Eye Fish มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตา เอ่อ มีป่ะ ผมมีป่ะ หน้าตายังไงอะ จะบอกไงเดีย ก็คือตามันจะมีแบบตาเดียวตาใหญ่ๆเลย แล้วก็ตัวสั้นๆ ก็ประมาณนี้สำหรับการหา เอ่อ Eye Fish ก็สามารถมาหากันได้เลยนะ โอเค เสร็จ quest เป็นที่เรียบร้อย เราก็ทำการกลับมาส่ง quest กับรอสกับตันเลยนะ โอเค ก็มี เอ่อ negative ก็ไปแล้วทุกอย่างนีออน แคะหอยแล้วก็กล่องเจ็ดสิบก็เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการคุยได้เลย มา มี quest อะไรอีกไหม โอเค มีอีก โอ้โห ให้ตายเถอะ ได้เงิน สามหมื่นห้าพัน ถือว่ายังดี โอเค แล้วก็รับ quest อีกรอบ โอ้โห มันจะมีกี่ quest วะเนี่ย โอเค พูดนานจังล่ะ อะไรอะ bluefin tuna โอ้โห อะไรเต็มไปหมดเลยน่ะ โอ้โห แค่หอยสามสิบ ให้ตายเถอะ ดูหน่อยสิ โอ้โห โคตรจะเยอะ quest หาอะไรวะเนี่ย shadow อีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้ shadow เลยแล้ว แล้วไออะไรวะเนี่ย ไอที่มันเป็นอาโค้ดอะไรวะเนี่ย โอเค โอ้โห อาบิโน เมทัล ม้าน้ำ โอ้โห ให้ตายเถอะ quest ไม่เยอะจริง ผมขอดูก่อน ดูก่อนสิ แปดสิบห้า โห เยอะอยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ warp เลยแล้วกันนะ
Two thousand years later.
โอเค เราก็ทำ quest ที่สี่ของกัปตันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งผมบอกเลยว่า quest ที่สี่คือแม่งโคตรจะยากแบบยากมากๆเลย คือที่ยากคือเราต้องหา Ultra Violet กับ Shadow เนี่ย ไอ้พวกไก่พันธุ์พวกนี้แม่งหาโคตรยากเลยเว้ย แม่งต้องผมแนะนำคือต้อง re-serv แล้วก็หาใหม่อ่ะ ไม่งั้นคือหาไม่ได้แน่ ส่วน อ่าสองข้างบน blobfish เอ้ยไม่ใช่เออ blobfish กับ bluefin tuna เนี่ยมันหาได้จากที่เดียวกัน แล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมจะบอกพวกเอ่อม้าน้ำกับปลาปริญญาเนี่ยหาได้จากไหน ส่วนมากม้าน้ำอ่ะมันจะอยู่นี่นี่ตรงนี้เลยนี่ เห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้เลยม้าน้ำ เห็นปะ สามารถมาหาได้ตรงนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะ แล้วก็จะเป็นปลาเอ่อปลาปริญญานะ ก็จะหาได้จากตรงข้างหลังเรือดำน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปแล้วกัน ส่วนมากมันจะเกิดเยอะนะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะเกิดหรือเปล่าอ่ะลองตรงไปเรื่อยๆหายากจริงแต่ละ แต่ละอย่างคือหายากมากพวก mutation พวกไอ้ violet นี่ตัวตึงเลย shadow ก็ตึงจัดเลยเนี่ย หาโคตรยาก เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไหม น่าจะมีอ่ามี นี่นี่นี่หาได้จากพวกนี้เลยนี่ปิริญญาเนี่ยก็สามารถมาหาได้เลยนะ เราพูดมากกันมาเยอะแล้วเราก็กลับไปที่ กัปตันได้เลยเพื่อไปส่ง quest นะ ก็จะอยู่ประมาณเดิมเลยตรง storage เลยนะ ตรงนี้เลยมาขับไปเรื่อยๆ มันอยู่ทางใต้เลยนะ โหโคตรเหนื่อยเลยผมผมขอบ่นหน่อยเถอะ คือแบบ shadow แม่งโคตรหาโคตรยากอะ่ะ ถ้าเกิดน้องไม่รีหานะคือ หาเป็นวันน่ะ แม่งหายากจริง shadow อะ โคตรเหนื่อย ให้ตายเถอะ โอเค มันจะอยู่ตรงนี้ อุ้ยฉลามเต็มไปหมด นี่ แล้วก็ อย่างสุดท้าย อ่า bluefin tuna กับ blob blobfish หรือว่าปลาหน้าคน มันก็นี่หน้าตาอย่างนี้เลยนะ อันนี้ปลาหน้าคนนะ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็ อันนี้ bluefin tuna โอเค ประมาณนี้ นี่นี่เห็นไหมมันจะเกิดอยู่ตรงนี้เลย ใช้สแกนดูได้ เห็นไหมมันจะเกิดอยู่จุดโจรสลัดจุดกัปตันเลยนะ แล้วก็ blobfish เหมือนกัน ก็สามารถมารีหาได้เลยนะ โอเค ผมก็ทำการ แป๊บนึงนะทำการคุยกันมาเลย ดูซิว่าเราจะได้อะไรอีกไหม โอเค แล้วก็ทำการ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็ได้ key มา โอ้โห ให้ตายเถอะ น้ำตาจะไหล ได้ key มาแล้ว ในที่สุด ให้ตาย ผมได้ key มาแล้วครับทุกคน โอเคก็ทำการเปิดถ้ำเลยนะ ในที่สุดเราก็ได้ key มาสักที มาเราจะมาดูแอนิเมชันว่ามันมีหรือเปล่านะ กด โอ้โห น้ำตาจะไหล โอเค เออ เปิดแล้ว แกรก ว้าว ผมมันทำมันทำดีนะเกม เปิดแล้ว เย้ อ้าว คิดว่า โอ้โห ระวังด้วยนะ อยู่ตรงนี้ รู้สึกของมันจะอยู่ทางด้านขวามั้งถ้าผมจำไม่ผิดหู แต่มันมืดมากเลยนะ น้องมาก็พยายามระวัง ระวังระวังด้วยนะ โอ้โห อ่า นี่ไงของมันอยู่ทางด้านขวาจริงด้วย แล้วเราก็เปิดหีบได้เลยนะ ตรงนี้ เปิดเลย โอ้ มี quest ด้วยอ่ะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ สามร้อยห้าสิบ damage กับ โหดำได้หกร้อยห้าสิบ แล้วก็ออกซิเจน สามร้อยเจ็ดสิบ โห ตึงมือมาก แต่ผมขอลองรับ quest หน่อยละกันนะ โอเค อะไรอ่ะ King Angel Fish โห เอาอีกแล้ว Shadow อีกแล้ว โอ้โห ทำไมต้องเจอแต่พวกอะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย ปริญญา โอ้โห โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับการเปิดถ้ำโจรสลัดเลยนะ ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ quest แรกจน quest สุดท้ายอ่ะ แม่งโคตรจะยากเลย แต่ว่าเราก็ต้องทำนะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ในการปลดล็อกปืนใหม่ ปืนโจรสลัดกับปืน อ่า กับเรือ เรือที่มันถังออกซิเจนที่มันดีกว่าตอนที่ผมใช้ปัจจุบันอันนี้แหละ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อไปละ
お前はもう死んでいる。